มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกันเร็ว ไปด้วยไปด้วยตามมาแล้วตามมาแล้วเย้
สวัสดีค่ะ วันนี้ปั้นและรายการหม้อข้าวหม้อแกง จะพามารู้จักตะขบผลน้อย ผลไม้ในความทรงจำของคนรุ่นคุณแม่ คุณย่า คุณยาย เรามาทำความรู้จักตะขบไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นี่เห็นไหมตรงนู้นก็มีตะขบ นี่แล้วก็ที่เรานั่งอยู่ใต้ต้นนี้ก็เป็นต้นตะขบเหมือนกันค่ะ น้องเพลงเคยกินไหมคะ
ก็เคยเห็นนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยกินนะคะ
อืมแล้วคิดว่ารสชาติของตะขบเนี่ยลูกแดงๆที่เราเห็นแบบเนี้ย มันจะมีรสชาติเป็นยังไง
ก็น่าจะหวานหวานเปรี้ยวๆอยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวต้องลองชิมแล้วล่ะค่ะ เพราะเรามาถึงที่เลยนะ อุ้ยเพื่อนๆมาพอดีเลย สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ
โอ้โห นี่ไปเก็บตะขบกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พี่ปั้นขอสักลูกสองลูกให้น้องเพลงชิมหน่อยนะคะ
น้องเพนน้องเพน
<laughs> ชิมหรือยังครับ
ยัง
ยัง อืม
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
มัน มันมีรสหวานหวานแล้วก็หอมมากเลยค่ะ หนูว่ามันอร่อยนะคะ อาจจะมีฝาดฝาดนิดหน่อยแต่แปลกดีค่ะ หนูชอบค่ะ
อร่อยนะคะ แล้วเพื่อนๆเขาก็สอยกันอยู่นะคะ น้องเพลงเห็นไหม
ทำไมพี่ๆเขาเก็บอย่างเดียวไม่เห็นมีใครชิมกันเลยล่ะคะ
เพราะต้องนำไปให้ป้าเพ็งใจไปทำขนมกับ น้ำตะขบครับ
ฮะ ตะขบเนี่ยเหรอคะ
ครับผม
โอ้
ตะขบทำขนมได้ด้วยเหรอคะ
นั่นนะสิคะ
ได้ครับ
โอ้แล้วเท่านี้พอไหมคะ
ยังครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยพี่ๆเขาเก็บกันดีกว่าค่ะ
ดีค่ะจะได้ขอแบ่งพี่เขาชิมด้วยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนช่วยเก็บนะคะ
ครับผม
มา กีตาร์สอนพี่เก็บได้ไหมคะ
ต้องดู หาลูกสีแดงให้เจอก่อน
ครับ กีตาร์ว่าตรงไหนมีลูกสีแดงเยอะ
ตรงนู้น
โอ้ เต็มเลยค่ะ อ๋อ นี่เราก็ต้องทำให้มันเข้ารูฮึบฮึบได้ไหมครับ ไหม ฮึบได้แล้ว เก่งมากครับ
ไม่เก็บเลย
เอ้า <laughs> ไม่เก็บแล้วล่ะ ช่วยกันดิกีตาร์ ช่วยกัน
ไม่ขอ
ไม่ได้เหรอ นี่ไง ดูรูตรงนี้เห็นปะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่ครับผมมีไอเดียเด็ดนะครับ
ครับ
โอ้ยกระดูกจะหัก
ปั้นช่วยผมยกหน่อยครับ
อ๋อ ได้ครับฮึบ อ่า
อ่ะวางตรงนี้เลยครับ
วางตรงนี้
แล้วก็
ชึบ
ขึ้นไปเก็บได้เลยครับเก็บเลยเนี่ยครับลูกที่ใกล้ๆมือ
กีตาร์เก็บด้วยกันไหม ไปขึ้นไปเก็บ
โอ
ไป้เยอะๆ
มันเข้ารูยากเหมือนกันนะคะ
มีลูกเยอะแยะเลย
อุ้ยนี่ไงในนี้มีมีสองลูกเนี่ย
โย่ ป๊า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 
พี่คะแล้วลูกลูกที่จะเก็บเนี่ยต้องแดงอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เอาเกือบใกล้ๆแดงค่ะพวกก็ได้ครับ
อ๋อ อุ้ยได้แล้ว
โหสวยมากเลยค่ะ
โทษนะ
นี่นี่นี่ให้ให้พี่บิวให้พี่บิวเห็นสีแดงๆหนูก็เก็บได้เลย ค่อยๆนะเดี๋ยวมันร่วง ปึ๊บได้แล้วเก่งมากครับ อืมพี่ปั้นว่าได้เยอะแล้วนะคะ นี่
เป็นไงบ้างคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะคุณป้า
สอยตะขบกันสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกค่ะ
ได้เยอะไหม
เยอะมากเลย
นี่ได้เยอะ
อ๋อ
ค่ะ
มากค่ะ
ดูแล้วน่าจะเหนื่อยกันแล้วเนาะ ไปดื่มน้ำตะขบกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
ไปคะ
ไปเลย่ค่ะ
นี่เราช่วยกันเก็บเลยค่ะคุณป้า
ค่ะ ดีเลยค่ะ
ใช่ได้เยอะเลยนะคะน้องๆไป โอ้ โอ้
หนูนึกว่าจะเป็นสีแดงซะอีกค่ะ
นี่น้ำตะขบใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
อืม
ลองชิมดูสิคะ
โอ้หอมมากค่ะนี่น้องๆชิมด้วยกันเลยค่ะ
ต้นตะขบเนี่ยมันก็จะขึ้นตามท้องไร่ท้องนาขึ้นทั่วๆไปแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีขนมนมเนยขนมหวานเยอะๆเหมือนสมัยนี้
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆรุ่นป้าเนี่ยก็จะได้ตะขบเนี่ยแหละค่ะที่เป็นทั้งขนมหวานทั้งเป็นผลไม้ แล้วก็เป็นที่เล่นด้วยลูก เพราะว่าเวลามีเพื่อนเยอะๆอ่ะบางก็บางทีก็ปีนขึ้นบนต้นคนอยู่ข้างบนก็บางทีเขย่าลงมาเด็กๆที่อยู่ข้างล่างก็ช่วยกันเก็บเพื่อนๆอะไรเงี้ยสมัยก่อนนี่เนาะ
อืมแบบเละ
ก็จะช่วยกันเป็นที่เล่น
อืมเหมือนแข่งกันใช่ไหมคะ
สนุกสนานของเด็ก ใช่แล้วเก็บมากินกันเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นที่เล่นของเด็กๆรุ่นรุ่นป้านี่แหละ
อืม
ค่ะ
ต้นตะขบ นอกจากว่าให้ผลที่อร่อยแล้วนะ ใบของเขาตั้งแต่รากจนถึงใบอ่ะเขาจะให้ประโยชน์กับเรามากเลย อย่างเช่นใบของเขานะเนี่ยหนูเห็นไหมลูกใบใบเขาเนี่ยจะมีเป็นขนมีเป็นขนขนเนี่ยค่ะตัวนี้จะช่วยดูดซับฝุ่นละออง
ค่ะ
เสมือนเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติลูก
อุ้ย
ทำให้อากาศเนี่ยสะอาด เหมือน
บริสุทธิ์
ใช่ ลดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ไงลูก
แล้วรากเอาไปทำอะไรนะคะคุณป้า
ส่วนมากก็จะมีสรรพคุณทางยาด้วยลูก
อ๋อเอาไปทำยาได้
ใช่เป็นพวกยาเย็น
แล้วเวลาลูกตะขบออกลูกเยอะๆแบบเนี้ยนะคะกินกันทันเหรอคะ
ไม่ทันค่ะเพราะว่าขนาดมีนกช่วยนะยังไม่ทันเลย
นกช่วยก็แล้วแล้วหมูกับมุกช่วยกินหรือเปล่าคะ ช่วยครับช่วยแล้วก็ไม่ทันใช่ไหม
ช่วยค่ะ
ค่ะเพราะว่าเขาจะออกเยอะมากเลยอะ
คะคุณป้า
แล้วเขามีตลอดปีเลยคุณป้าก็เลยแบบเอามาทำเป็นน้ำตะขบ
อร่อยมาก
นอกจากทำน้ำตะขบแล้วนะคะป้าก็ยังเอามากวนทำเป็นไส้ขนม คือขนมบัวลอยเสียบไม้ ค่ะ
ไส้บัวลอยเหรอคะคุณป้า
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันนะคะ
ได้เลยค่ะ จะได้ลองชิมกันด้วยว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ตะขบเป็นไม้ยืนต้นทรงพุ่มที่แผ่กิ่งก้านขนานไปกับพื้นดินและให้ร่มเงาอย่างดี ผลของตะขบเมื่อดิบจะมีสีเขียว เมื่อสุกก็จะมีสีแดงจัด รสชาติหวานหอม และมีเมล็ดขนาดเล็กจำนวนมาก ในต่างประเทศหลายแห่งมีการนำผลของตะขบไปแปรรูปเป็นแยม หรือนำใบของตะขบไปแปรรูปเป็นชา ในบราซิลนิยมปลูกไว้ริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อผลร่วงลงในน้ำก็จะเป็นอาหารของปลา ในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นิยมกินเป็นผลไม้สด เช่นเดียวกับในไทย ตะขบจึงเป็นอาหารของทั้งคนและสัตว์ อย่างนกหรือสัตว์ขนาดเล็ก เมื่อกินตะขบเข้าไปแล้ว มันจะถ่ายมูลเมล็ดตะขบออกมาตามที่ต่างๆ จึงทำให้ตะขบแพร่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องมีคนปลูกเลยค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำบัวลอยเสียบไม้กันแล้วใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ
อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมด งั้นเราเริ่มจากอะไรดีคะ
เราจะเริ่มจากตัวแป้งก่อน ส่วนตัวแป้งเนี่ยเราจะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มีกะทิแล้วก็มีน้ำเปล่าทีนี้เราจะมาลงมือนวดแป้งกันนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้เริ่มจากน้ำกะทินะคะ นวดนวดไปเรื่อยๆเป็นไงบ้างคะ
อืม
สนุก
โอ้สนุกค่ะนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อันนี้เราใส่น้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อให้เขาได้แป้งได้เนียนนุ่มเข้ากันค่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วหมูบอกใกล้แล้วแป้งที่ได้นี่มันต้องเป็นยังไงครับหมู
ใกล้แล้ว
มันต้องนวดเข้ากันครับแบบ มันปั้นเป็นให้มันปั้นเป็นก้อนได้อะครับ
เย้
อืม มันก็จะนุ่มๆเนียนๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แป้งก็ได้ที่แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวป้าแบ่งแป้งเนาะน้องเพลงอยากได้สีอะไรคะ
หนูขอสีฟ้าดีกว่าค่ะ
หนูขอสีฟ้านะคะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวอีกก้อนหนึ่งให้
งั้น น้องหมูสีชมพูนะคะ
เออน้องหมูสีชมพู อันนี้เป็นสีฟ้านะคะที่หนูอยากได้หนูก็นวดอีกค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนน้องหมูนะคะ
อันนี้สีชมพู มัน นี่เทนี้เดียวนะคะ
ค่ะ นิดเดียวค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้
เห็นไหมได้เริ่มเป็นสีฟ้าแล้วที่หนูอยากได้ขยำเลยค่ะ
ขยำเลยค่ะ
สวยจังค่ะ
เอาให้มันเข้ากันเลย อืม น้องเพลงนี่นวดแป้งเป็นนะคะเนี่ยมาเป็นไงคะน้องหมู
เก่งมากเลยอะ เก่งมาก
แบบนี้เก่งไหม
เก่งครับ
อันนี้แป้งก็ได้แล้วนะคะ
ยอด
เดี๋ยวหมูไปเอาเครื่องปั่นมาลูกมาทำมาปั่นตะขบเพื่อทำไส้กัน
แล้วส่วนผสมของไส้มีอะไรบ้างเหรอคะ นอกจากตะขบอะค่ะ
ส่วนของไส้พระเอกของเขาก็คือ
ตะขบ
ใช่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลเอ่อน้ำตาลทรายแดงแล้วก็แป้งนะคะ แต่ตอนนี้เราจะปั่นตะขบกับน้ำ เพราะว่าน้ำจะช่วยทำให้ปั่นได้ง่ายขึ้น
อืม
อันนี้เราก็เอาตะขบใส่ไปในโถเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เอาน้ำใส่นิดหน่อย
เราต้องใส่น้ำด้วยนะคะ
นิดค่ะ ใส่น้ำด้วยค่ะ นิดหน่อยนะคะ ใส่ไปในนั้นเลยค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ มันจะได้ปั่นง่ายขึ้นค่ะ
ตะขบนั่นเอง
อ่ะยกมือตั้งเลยค่ะ
อ่ายกตั้งเลยครับ
ตั้ง
ได้ไหมชืบทางนี้
อ่าพี่เพียงขึ้นอ่า
อ่า
อ่ะ
เราปั่นได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมุนหมุนไปทางซ้ายค่ะ
โอ
อ่า ปั่นให้ละเอียดนะคะ
้ ค่ะ
ก็ น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ
น่าจะได้แล้วนะคะ
แล้วใส่อะไรต่อเหรอคะ
อ๋อ นอกจากนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นน้ำตาล แล้วก็แป้งนี่เราต้องละลายกับน้ำก่อนนะคะ
น้องเพลงคิดว่าทำไมเราถึงต้องผสมน้ำก่อนคะทำไมไม่ใส่ลงไปในที่ปั่นได้เลย
มันน่าจะทำให้เหนียวเกินไปอะค่ะ
อืม ใช่ไหมคะคุณป้า
เออถ้าถ้าเราไม่ละลายกับน้ำก่อนเนี่ย แป้งเขาจะจับเป็นตัว
อ่า
มันจะไม่ เวลาไปทำขนมมันก็เป็นก้อนค่ะ ไม่ไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกับขนมที่เราจะทำ
ค่ะ
อ้าวละลายแล้วใช้ได้แล้วลูกใส่ไปในโถเลยลูก
ค่ะ
แล้วก็ปั่นอีกรอบนึง
หมูมาช่วยคุณป้าเพียงใจบ่อยไหมครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาครับ
อืม
ค่ะขึ้นไปปั่นเลยค่ะ
นี่ได้แล้วค่ะ
จ้ะ ขึ้นไปปั่นอีกรอบนึงเลยค่ะให้มันเข้า
อันนี้เราเอาไปปั่นต่อ
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปกวน
ค่ะ เข้ากัน
ก็ พอแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้เราก็ปั่นได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปใส่กระทะกวน หมูไปหยิบเตามาเลยลูกไป เดี๋ยวจะมากวนไส้กัน
เตากับกระทะมาแล้วครับ
อื
ครับ <laughs> อัน
ม นี่เดี๋ยวเราก็จะกวนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาใส่กระทะก่อนลูก แล้วก็เปิด
อ่า
เอาใส่กระทะค่ะ ค่อยๆเท
ได้ค่ะ
เอา
นั่นแหละ กวาดมันลงมา น้องเพลงอยากลองกวนไหมคะ
เอาสิคะ
มาค่ะ อืม
แล้วกวนไส้อย่างนี้ต้องใช้เวลานานเท่าไหนเหรอคะ
มันก็กวนไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตดูค่ะ จากสีแล้วก็เขาแห้ง แล้วก็ ขูดขูดกระทะเลยค่ะ
ขุดตรงกลางด้วย นั่นแหละค่ะ
อืม
ใช่
หนืดค่ะ
หนืดกลิ่นเป็นไงคะ
หอมค่ะ
ตรงขอบขอบ
อีกนิดนึงค่ะคนคน
ขอบขอบกระทะนิดนึง เดี๋ยวมันไหม้ พี่ช่วยไหมครับ <laughs>
คนไปเรื่อยๆลูก
นี่
เริ่มหอมแล้ว
หมูอย่าให้มันตกเตาครับ อืม
หนืดและหนืดแล้ว
ไปแหละ อุ้ยหอมมากค่ะ น้องเพลงได้ได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วผมเอาเตาไปเก็บก่อนนะครับ
ได้ครับผม อืม
ตอนนี้เราจะมารวมร่างกันค่ะ
นี
แล้วป้ามีตัวอย่างที่พี่เขาทำเอาไว้นะคะ
่ โอ้ที่เป็นบัวลอยเสียบไม้ที่คุณ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ป้าเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างมาแล้ว
โอ้ มาพอดีเลย
นี่นี่นะ
วู้น่ารักจังเลยค่ะ
หน้าตาเหมือนลูกชิ้นเลยค่ะ
นี่ <laughs>
แต่มองไปมองมาก็หน้าตาเหมือนขนมดังโง่นะคะ
อืม จริงด้วยค่ะ งั้นพี่ปั้นว่าเราปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ ดีไหมคะ
เอาสิคะ
นี่จะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เพราะว่าสีสันนี่น่ารักมากๆเลย แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นดังโงะไส้ตะขบดีไหมคะ
ดีครับ
โอ้
อื
น่ารักมากเลย
ม <laughs> ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ปั้นอยากรู้แล้วว่าแต่ละคนจะปั้นเป็นรูปอะไร ได้
ปั้นไส้เป็นกลมๆนะคะ
ปั้นไส้เป็นกลม
ก็ ลูกไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ก็ปั้นไส้เรียงเอาไว้นะคะ
ๆ ค่ะ อร่อยจริงหรือเปล่านะ
อืม
อืม
ลองปั้นลองชิมก็ได้ค่ะ
มัน หวานค่ะ แล้วมันก็หอมด้วยค่ะ แล้วก็หนึบหนึบค่ะ
ค่ะ
ตัวเนื้อของตะขบเขาจะเป็นทรายๆมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ากรุบๆอยู่ข้างในในในเนื้อเขาอะอันนี้ไส้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ อันนี้เรามาปั้น อ่าแป้งกันค่ะ
มันนิ่มมากเลยค่ะ เหมือนแป้งโดค่ะ
โอ้โห แล้วแต่ละคนนี่อยากปั้นเป็นรูปอะไรบ้างคะ
หนูอยากปั้นเป็นรูปแมวค่ะ
รูปแมว
อยากปั้นเป็นรูปหมีแพนด้าครับ
มีแพนด้ากับหมูคู่กันไหม
พูดได้ครับ
<laughs> ได้ค่ะ ลองดูใครอยากปั้นเป็นรูปอะไรลองดูเลย
ก็ลองปั้นได้เลยค่ะ เอาเอ้ยหยิบได้เลยลูก เอาใส่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ห่อให้เป็น กลมๆก่อน แล้วก็แต่งให้มันเป็นรูปต่างๆที่อยากได้
ค่ะ
ค่ะ
หน้าแพนด้าสีชมพู
อืม
น้องแมวตัวสีฟ้า
ได้อุ้ยน่ารักจัง
พี่พี่ปั้นคะขอยืมสีขาว
ได้เลยค่ะ ลุยเลย
อ่ะขอหน่อยเดียวก็พอค่ะ เสร็จแล้
โอ้
ว
ลุยเลย
สนุกกันแล้วสิ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
นี่ครับพี่ป้าน้
โอ ยน่ารักมากครับ
น้องหมูของน้องหมูใช่ไหมเนี่ย
น้องหมูของน้องหมู ตั้งใจกว่า สอบอีกนะคะเนี่ยคุณป้า
ถ้าประเมินนะให้ลูกศิษย์ได้เกรด เอ เลยค่ะ มีความตั้งใจสูงมากในการเรียนรู้
โอ้โห
นี่ได้มีแล้วฮะ
เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยทุกคนเลย
อุ้ยคุณป้าคะน้ำเดือดพอดีเลยค่ะ
ก็ ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นต้มค่ะ
งั้นอันนี้เดี๋ยวพี่ปั้นช่วยแล้วกันนะคะน้องๆ ของน้องเพลงก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ปั้นใส่ให้เพราะว่ามันร้อน น้องเพลงมาดูใกล้ๆแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนลอยขึ้นแล้วมาช่วยกันตัก
หนูอยากเห็นแมวของหนูจัง
อยากเห็นแมวของหนูจัง แมวของหนูสีอะไรคะ
แมวสีฟ้าค่ะ
แมวสีฟ้า แล้วหมีของหมูอะหมีของหมู <laughs> หมีของหมู สีอะไรครับ
สีชมพูครับ
สีชมพูค่ะ ลอยหมดหรือยังคะน้องๆ ก็
ตักขึ้นมาใส่ไว้ในน้ำเชื่อมนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเพลงตักนะคะ นั่นแหละ
แล้วอันนี้คือน้ำอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมค่ะถ้านอนน้ำเชื่อมเนี่ยมันก็จะ
โอ
ทำให้ขนมเขาอยู่รสชาติแล้วก็คงรูปอยู่อย่างนี้
้ โอ้มีปลาด้วยอ่ะปลา
ค่ะ
แล้วพอเราตักหมดแล้วก็เอามาเสียบไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเอามาเสียบไม้แล้วก็แต่งหน้าให้เขาด้วย งาแล้วก็กะทิ
อ๋อ
ค่ะ
หมูตักเลยครับ
นี่ลูกหมี
ลูกหมีอ่า
แต่หูหาย
<laughs> หูหายไปข้างหนึ่ง
หืมน้องหมีที่ไม่เหมือนน้องหมีเลย
<laughs> อ้าว
อืม ให้มี
กระต่าย
อ้าว
หัวใจ
มันตัวยาว
กระต่ายตัวยาวอ่ะหมูก็คือเสียบกลางกระต่าย <laughs> นี่อันนี้เป็นรูปอะไร
นี่
อัน
สี่เหลี่ยม
เสร็จ
นี้
เนาะ
แล้วค่ะ
สี่เหลี่ยมนะ
โว้
เฮ้ยไม่ใช่ครับกระต่ายเนี่ยแหละนี่
ค่ะพอพอเสียบไม้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็แต่งแต่งหน้าด้วยกะทิแล้วก็งาค่ะ
นี่เสร็จแล้วครับ
ครับผม เริ่มจากอะไรก่อนดีพี่ปั้นว่าราดกะทิก่อนละกัน อืมน้องเพลงราดกะทิเลยค่ะ จะได้อร่อยอร่อย อย่างนี้พี่ปั้นโรยงาขาวก่อนนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราก็โรยงาดำ นิดๆหน่อยๆให้มันมีสีสันนะคะพี่ปั้นว่าพอแล้ว
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อืมอุ้ย หมดแล้ว <laughs> ยังไม่ทันดูเลยว่าเป็นรูปอะไร <laughs> โอ้โห โอ้โห
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเพราะว่ามันหอม มันมีรสหวานแล้วก็เค็ม มันตัดกันดีเลยค่ะ
อืมครบรสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พวกเราขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ที่มาสอนทำดังโง่ไส้ตะขบค่ะ แล้วก็ยังให้พวกเราเก็บตะขบอีกด้วยสนุกมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ป้าดีใจนะคะที่พวกหนูๆได้มาเรียนรู้เรื่อง ผลไม้ตะขบ ซึ่งมันเป็นผลไม้ที่อาจจะไร้ค่าแต่เราสังเกตจากสิ่งรอบๆและเพิ่มมูลค่าให้กับเขาอย่างเช่นบัวลอยไส้ตะขบแล้วหนูก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์
ค่ะ
ชิ้นงานออกมาได้น่ารักทุกคนเลยค่ะ
แค่เรามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สังเกตสิ่งรอบตัวเท่านั้นเองค่ะเราก็จะสามารถสร้างมูลค่าให้กับสิ่งอื่นๆรอบตัวเราได้ค่ะวันนี้หม้อข้าวหม้อแกงก็หมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อืมลุยต่อเลย โอ้โหโอ้โห
เป็นเด็กต่างจังหวัดก็จะรู้สึกว่า ผูกพันกับความเป็นชายทุ่งมีตะขบอยู่ตามคันนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อร่อยค่ะหอมหวาน ค่ะเป็นธรรมชาติเป็นรสชาติที่ สดชื่นค่ะ
บางทีเราก็ทำให้นึกถึงภาพตอนที่เราเล่นกับพี่ชายสมัยเก่าๆ
เคยนัดเพื่อนมากันหลายๆคนแล้วก็เก็บแข่งกันว่าใครจะได้มากกว่ากัน
ต้องตื่นแต่เช้ามาแย่งกับนกนะครับแล้วก็เป็นการปีนป่ายต้นไม้ที่มีความสุขมากนี่คือเป็นความทรงจำที่ประทับใจจนกระทั่งเป็น ผลไม้ในความทรงจำของผมมาตลอดชีวิต